คือเราเป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.บ้านผึ้ง รับแจ้งเหตุเนาะ แล้วก็จะมาช่วยดับไฟถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่ยังไม่ได้ดับใช่ไหมยังไม่เห็นมีน้ำเลย
ครับผมยังไม่ได้ดับเลยครับ
ยังไม่มีน้ำเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนใช่ไหมเพราะเจอศพถูกไหมฮะ
ครับ ครับผม
เอออย่างนี้เราไม่ได้ทำอะไรแล้วไฟมันดับได้ไงเนี่ย
น่าจะเพราะว่ามาก็เห็นพนักงานแถวราชวงศ์นี่เขา
อืม
หิ้วถังน้ำสายยางอะไรมาดับ
อ๋อนะครับนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครใช่ไหม
ครับผมยังไม่รู้ครับผมว่านอนคว่ำหน้าอยู่ก็เลยไม่รู้ไม่กล้าพลิก ก็เลยให้กู้ชีพเอาผ้าขาว
ครับ ตกใจไหมตอนแรก
ก็ธรรมดาครับผมว่า
อืม
ประสบเหตุนี้มาเยอะแล้วครับผม
อื
ก็เลยธรรมดา
ม แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ยังไม่รู้ว่าจะให้คนในหมู่บ้านหรือเปล่าใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่เผาได้ไงแล้วผมก็วิ่งรถหกล้อผมอยู่นะน่ะน่ะน่ะดูดิวิ่งหกล้อผมมา
เออ แล้ว
แต่คนอื่นมันมาเผานาเรา
เออแต่คนอื่นนะเราก็ไม่รู้ว่าใครมาเผานะ
แต่เราเจ้าของที่เราไม่ได้
เออเราก็จะรู้เออเจ้าของเจ้าของที่เอง
และเออยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่มา
มารู้ว่านี่ถึงถึงก็โทรมาเนี่ยมาบอกเนี่ย
มาตายในที่นาเรา
จะที่เออที่นาเราอีก เนี่ย
อืม
มาเอาดินมาลงเนี่ยวิ่งหกล้อเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้นะก็เพิ่งเข้ามาเนี่ย ก็เอารถเข้ามาเนี่ยเอาดินไปทิ้งแล้วก็เข้ามานี่แหละ
อืม อืม อ๋อโอเคโอเค
นาเขาอยู่หันบ่ไกลกัน
คล้ายๆว่ามดลงก่อนล่ะคือคล้ายๆว่ามันยังมันบ่มีเพิงบ่มีหญ้าต่อมันเลยลามไปเรื่อยๆแต่เฮาเว้าหั่นนะว่าคน
อ้าวบัดนี้เอาวันนี้จะไปเป็นไปบัดนี้คำใส่กางเกงขาสั้น
สันนิษฐานสองคน
ตามหาตาจร
ไฮโลหันบ่ได้พายกระเป๋าดอก
เลยเลยบอกเขาไปตามหาไอวิก็บอกไฮโลไอ้นี่นะ
ไฮโลนี่บ่มั่นใจไฮโลมันบ่พายกระเป๋า
เออไฮโลมัน
ไฮโล
บอกไฮโลบอก
บอกพายกระเป๋าไฮโล
มั่นใจเลย
พายกระเป๋าคนที่พายกระเป๋า
เออมันบอกพาย
แล้วมันก็
หนึ่งคือบอกวิ
คือไอวิ
บ่มามานี่
เพราะว่า
คือไอ้วิมันมักพายกระเป๋ามันมักใส่เสื้อทหารและใส่
ไอ้วิมีแต่พาย
เออ
กางเกงขาสั้นไงที่
แม่น
เพราะว่าไอไฮโลมันเคยเห็นงานไม่ค่อยมันบ่พายกระเป๋า
ว่าถึง แต่คำเท่าจรเนี่ยตัดไปได้เลยเพราะว่าเท่าจรนี่เราสิบ
อืม
เออ
แมนแต่งตัวแบบนี้
อืม
ถ้าแต่งตัวแบบนี้จะเป็นคนสะประมาณ
ค่อยคิดหนึ่งเขาคิดว่าหลานค่อยแล้วก็เบ้าแอ้
บอกค่อยคิดว่าเป็นแบบนี้
ค่อย
เพราะมันมักแต่งตัวแบบนี้
เลยบ่คิด บ่คิดอย่างหลายนะ
มันใส่เสื้อใหญ่ๆ
ก็ว่ามั่นใจ
พายกระเป๋าสีชมพู แต่มันสิมาอย่างอยู่พี่
ไกลไหมบ้านเขา
ก็บ่แน่ก็เพื่อว่าเห็นไฟไหม้เผื่อสิมา
ตรงข้ามอ่ะ
อืม
ดักดักไฟด้วย
ตรงข้ามบ้านตรงข้ามค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านแล้ว
เขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนยังไง
คนลักษณะที่จะมองเนี่ยถ้าเขาถ้าเป็นคนมีเนื้อมีหนังนี่ซิบแมนถ้าคนสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่านี่นี่เนี่ยอาจจะใช่
เออสูงกว่าค่อยประมาณ
แต่
บ่หลายอ่ะ
แต่ลักษณะท่าทางที่พูดนี่มันเหมือนกับตรงที่ที่มันแต่งตัวนะถ้าว่าถึงเท่าหัวผสมนี่เราซิโบแต่งตัวนี้ถ้าคนมีอายุนะเพราะโบโบพายกระเป๋าแล้วโบใส่เสื้อทหารแล้วกางเกงที่ใส่กางเกงมันไม่ใช่กางเกงขาสั้นถ้าว่าถึงนะ
ค่อยร้อยห้าสิบแล้ว
แต่ถ้าเสื้อทหารนะหมอนี่
ถ้าถ้าถ้าเสื้อทหารแล้วเป็นหมอถ้าถ้าถ้าเสื้อทหารแล้วเหมือนกับไอ้วิลักษณะท่าทางน่ะ
มันบ่ขาดจักมือ
ไอ้ไอ้ที่ที่พูดกันที่ที่ที่พูดกันนี่ ที่คือสันนิษฐานนะคือเดาด้วยนี่เป็นบ่ล่ะ
เออ
เดาคือกันเพราะว่าคนที่สองสามคนที่ที่มันหายเนี่ย
ก็ยันมันเห็นไฟหรือเปล่าบ่แม่นมันสิมาดับฟืนดับไฟเออเด้าโบมันสิเห็นไฟมานั่นน่ะ
เขาก็รอคนสองสามคนนี้แหละ
มีสองคนหายตัวไปคนหนึ่งชื่อวิใช่ไหม
วันนี้มันก็สิออกบ่ได้
บตอนนี้เขาซ่องหาคนสื่อวิ
ชื่อวิอายุประมาณกี่ปีครับ
และเท่าจร อันนี้คนที่ว่าหายนี่คนสื่อจร
จอนจอนกับวิ
วินี่ซึ่งประมาณห้าสิบนิดๆน่ะห้าสิบนิดๆน่ะ
อายุไหม